สวัสดีทุกคน <laughs> ชีวิตริมโขงอีกแล้ว วันนี้อยู่เขตอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
คุณได้จำหมองเซลฟี่คุณนะสุดทางคุณนะจ้าคนเฮ็ดไม่คุณล่ะ
โอ้
ถนนเอ้ยงามสวย
สวยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะค่ะทั้งคุณ
อีกไกลไหมคะ ไม่ไกลเหรอคะ
แต่ว่าก็ย่างไก่อยู่บ่แต่ว่าก็บ่ไกลดอกสุดถนนนี่แหละจ้ะ
ไกลบ่คะ จ้า
สุดทางปูน
อ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่ๆเขาก็มาแนะนำให้เราไปจุดเซลฟี่ <laughs> น่ารักมาก ตอนนี้ก็หกโมง เราขับรถมาถึงอำเภอท่าบ่อ เราก็เห็นมีคนกำลังเดินออกกำลังกาย เราก็เลยจอดรถ แล้วก็มาดูว่าเขาเดินไปไหนกัน ก็เห็นวิวอันนี้แหละ เขาบอกว่าจุดเซลฟี่ตรงนู้น เราก็เลยจะเดินไปเหรอวะ <laughs> จะเดินไปเหรอวะ
สุดทางปูน
จุดทางปูนบ่ไกลบ่ไกลเขาบอก
มีอะไรอะตรงนั้นอะ
อำเภอท่าบ่อไง
อืม
ที่ไฟอะเหรอ
ไม่ใช่
ที่ลอยมากับน้ำอะเหรอ
เหมือนลอยเออ
ไม่รู้เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็สปป.ลาว
สบายดี อุ้ยสวยอะตรงนั้นอะ มุมโค้งพอดี
ใช่ คนหรือเปล่า เขาลงไปหาปลาหรือเปล่า
หรอ มองไม่เห็นเลย หมดวะ
วิวสวยมาก ทางลงไปน้ำโขง
ไม่กล้าเลย
หลังจากที่เราไปสัมผัสน้ำโขงใกล้ๆที่อาฮงแล้ว เราก็
ไม่กล้าอีกเลย
ใช่ <laughs> พอแล้ว
อะไรอ่ะ
เบิ่งสปป.ลาวจากท่าบ่อ นี่ ขอนไม้ละมั้ง
อืม
หอมเนื้อย่างอ่ะ เนื้อแบบ เนื้อคือเนื้อที่ไม่ใช่หมูกระทะอะ เนื้อ เนื้อย่าง ต้องเป็นทางหลวงมาทำกับข้าวอยู่
อืม
ท้องฟ้าสวยมากจริง อ๋อหิน แต่หิน
ไหนคือจุดอ๋อใช่ไหมสุดทางปูนตรงนั้นป่ะ
อืม ใช่ อำเภอท่าบ่อก็จะเป็นอำเภอติดโขง ที่มีบ้านริมโขงหลังใหญ่มาก
แน่นอนว่ารวย
น่าจะรวยรวยรวยอยู่เหมือนกัน บ้านหลังใหญ่จริงแล้วก็เป็นสไตล์ modern loft
อ๋อ
กลับหลัง เดี๋ยวเดินมาจากตรงนี้นะคะ
ตรงแถวๆนี้มั้งเฮ้ยตรงนี้สวยจังเลย
ตรงนี้ละมั้ง
โอ้ ฟ้าไล่สี
สุดทางปูนคืออะไรตรงนี้
ตรงนี้แหละสุดทางโค้ง
สุดทางปูนตรงนู้นเป็นกระเบื้องใช่ไหม อุ๊ย มุมนี้สวยจัง
อืม
ต้นไม้ต้นนี้คือสวย
ใช่
ในในกล้องคือสวยมาก ดูดิ
อืม
กลิ่นหญ้า กลิ่น กลิ่นหญ้าที่เหมือนไฟไหม้อ่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นวิถีชีวิต อุ๊ย ดูเงาของเมฆอันนั้นดีตกน้ำด้วย
อืมสวยเลย
เห็นปะ เออ สวยเนาะ เออ ทำไมเงาเมฆมีแบบเงาในน้ำด้วย อ๋อ เมื่อกี้เขาก็เดินมารีแลกซ์ตรงนี้ใช่ไหม เอ้ย ตรงนั้นมันอาจจะได้องศาที่ ที่พอดีมั้ง เดินไปอีกนิดนึง
ที่เป็นมุมจับ
ที่เป็นมุมใช่
มุมจับ
มันก็อยู่ที่องศา ของ สายตรา โอ้โห สวยมาก ดูสีน้ำดิ
อืม
สีน้ำเหมือนสะท้อนขึ้นไปอย่างเงี้ย สุดทางปูน ก็คือตรงนี้ อ๋อ ใช่ เพราะว่านี่ไง มันเป็นมุมกว้างมุมโค้ง ของแม่น้ำ โขง ตรงหนองคาย เอ้ย ตรงท่าบ่อ ที่บอกว่าบ้านสไตล์ลอฟ นี้หนึ่งหลัง แล้วก็ตรงนู้นหนึ่งหลัง แล้วก็ที่สะพานแงนๆอยู่ เอ้ย หลังคาแงนๆอยู่อีกหลังหนึ่ง
อุ้ยจิ้งจอก
เขาก็ทำตลิ่งสูงเหมือนกันนะเนี่ย กันซ้ออะเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงน้ำแบบนี้พอดีอะ น้ำไหลพอดี ที่เห็นไฟ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเขตอำเภออยู่ในตัวเมืองอำเภอท่าบ่อ แต่แบบความอะไรความสว่าง ถ้าเทียบกับฝั่งเรายืนอยู่ฝั่งสีเชียงใหม่ก็คือ <laughs> คนละเรื่องเลยดูดิ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของนครหลวง แต่ไม่ใช่ฝั่ง แต่ไม่ใช่ในเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ฟังเพลงไปด้วย
ดีจังว่าอยู่บ้านอย่างนี้เราก็เดินออกกำลังกายทุกวัน
ใช่
อยู่ที่แม่น้ำโขงฉันดีจริง
แม่น้ำโขงแม่น้ำที่ <laughs> กลัวมาก แต่ก็คือมาดูประจำเลย
ดู
มาดูบ่อยๆ แต่ก็กลัวอยู่อย่างนั้นเอง อ่านหนังสือเยอะไง จินตนาการสูง เนี่ยฝั่งนู้นก็คือเงียบกริบมาก มีขุดอะไรนะท่าทรายอยู่เห็นอันนึง สองคนนั้นเขามาเก็บอะไรก็ไม่รู้
เก็บหญ้าเก็บผักเออ
ผักบ้าอะไรอยู่ไหนเดี๋ยวหญ้า ดูดิ ผักอะไรวะ
ไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนผัก
กลับไหม เดินกลับเถอะ แล้วมันมืดแล้วอะ
ได้อะ
ยุงเยอะด้วยแหละ อันนี้นะคะ ไป เราจะกลับแล้ว อุ้ย ในกล้องยังสว่างอยู่เลยอะ แต่ตรงจริงมืด มืดแล้วอะ อันนั้นก็จะเป็นถนนท่าบ่อ ท่าบ่อหนองคาย ก็ไม่รู้ว่าทางเดินนี้จะสิ้นสุดไปตรงไหนเหมือนกัน เห็นเขาเดินไปตรงนู้นอะก็เป็นการแวะดูแม่น้ำโขงระหว่างทาง ที่เราขับรถผ่านแล้วก็เห็นคนเขามาเดิน เราก็เลยลงมาเดินบ้าง ก็จะประมาณนี้ แต่เมืองริมโขงก็คือดีตรงที่มีที่ทางเดินริมโขงให้สำหรับประชาชนออกกำลังกาย ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงเขตอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะคะ เราจอดรถไว้บนนู้น ก็เดี๋ยว เราจะขึ้นตรงนี้เลยปะหรือไปขึ้นตรงนู้น
อืม
ขึ้นตรงนู้น
ตรงนี้น่าจะมืดไปหน่อย
<laughs> ไม่หน่อยอะมืดเลยอะ <laughs> ก็คลิปนี้นะคะ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ว่าเรามาเดินอยู่ริมโขงที่อำเภอท่าบ่อ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ